พร้อมแล้ว
พร้อมนะไปนะ
ใจเย็นสิครับผมรีบครับผม
เอ้า นี่กดออกแล้วเนี่ยกด cancel ไปเนี่ย
ใจเย็น
พร้อมนะ
ใจเย็นมึงรอกูก่อนได้ไหม
ไม่รอมึงแล้วไอสัตว์
ก็ยัง
ยัง กูเพิ่งออกออกไปกู
เดี๋ยวกด cancel ใหม่แป๊บ
ใหม่ cancel ใหม่ทำไมวะ
ใครยังฟัน
มึงจะด่ากูใช่ไหมบาสว่าทำไมมึงกวนตีน
อะไรนะ
ไม่มีอะไรหรอกกูพูดอย่างนั้นแหละ
พูดว่าได้หรือยังเฉย
พาลงที่ดีๆได้ไหมแบบไม่ตายอ่ะ
ใต้ตีนเนี่ยใต้ตีนมึงจะรอดหรอก
ทำไมเราลงไปแบบ ที่ที่แม่งมีแต่คนชุกชงกันแล้วเกิน มีแต่คนโหดๆเนี่ยเราก็ยิงไม่แม่นเลย ปรับเป้าหนึ่งปรับเป้าจุดไรสัตว์รู้กัน
ปรับเป้าจุดโหดแม่งชอบเล่นเป้าจุดกูเป็นเหี้ยอะไร
จุดเล็กด้วยมองไม่เห็นเลยเนี่ย
มึงปรับเป้า30แบบมึงโปเลยเจ้
30ทุกอย่างของกูอะ
ลองเป้าลองหนเหรอ
โอ้ยนะดูเป้า30ดิโอ้โห
เป็นไงสุดยอดป่ะเป้า30
กูไม่ได้เล่น อันนั้นนะเว้ย Killing Floor นะไอสัตว์
จะเป้า30กูไปร้องไห้อ่ะ
สุดๆอ่ะ
ยิงโดนกูว่าเลยอ่ะ
กระจิกกระจิก
เขียวพี่บอลไอเจอร์สีฟ้าไอ้บ้าสีชมพูฟอสสีเหลือง
ทำเหล็ก
ทำเหล็ก ใครมาพูดว่าเนี่ยทำเหล็กเนี่ย
ทำเล็ก everywhere ทำเล็ก everywhere
เคยเล่นพับจีแม่งมีทำเล็กทำใหญ่นี่แหละ
มันพูดกันแหละ
ว่าหลังมันรู้
ลงไหนไปเลย
ใต้ตีนใต้ตีนใต้ตีน
ลงเมืองลงเมืองดีกว่า
แดงแดง
ไปหมู่บ้านเนี่ย
ไปเมืองไปเมืองไปเมือง
หมู่บ้านหมู่บ้านหมู่บ้านอย่ามาอย่ามา
หมู่บ้านหมู่บ้านหมู่บ้าน
อย่ามาอย่ามา
ตามทันเองไม่ได้เพื่อน
หมู่บ้านมุมซ้ายซ้ายฝั่งนี้มุมซ้ายมุมซ้าย
เจม
ซ้ายนะซ้ายนะไปซ้ายนะ
หมู่บ้านซ้ายสุดปะ
นี่หมู่บ้านขวา
ดินครบแล้วครับตอเตอร์ดินครบแล้วครับผม มีคนลงครับผม
พี่ลงเยอะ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 
ชิบหายแล้วกายบาส
เจอเอามาขวาบ้านเราอยู่ขวา แล้วค่อยวิ่งมาโอ้ยกูอยู่คนเดียว
มีคนลงกับกู
เพื่อน ไอ้เหี้ยกูนึกว่าตะกันบอล
โอ้โห
เรา
ไม่มีปืน
กูได้กระเป๋า
โอ้โหไม่มีปืนเลย
ได้เป๋าใหญ่2ใบ มีสำรอง2ใบใครจะมาเอาไหม
ศพตัวเอง
รีบวิ่งหากูเลย
จะหาสีไหนก่อนนะ
รวมพลแบบกูปล่อยพี่กู
โอ้โหโดนแล้วพี่ AK โอ้โหตรงข้ามบ้าน
อยู่ไหนบ้านบ้าน
ตรงข้ามไอ้ตัวที่กูตายอะจบไม่ AK ยิงไม่ไหว เร็ว
เออ
คนไหนตายแล้ว
วัดคาเลน
ไอ้คุย
มันอยู่ข้างรั้ว
มีคนขึ้นมาหากู
แม่งเอ้ยไม่มีลูกซองมีแต่เอ
มีเจอ AK ตะกี้เนี่ย
โอ้โหเฮ้ย
มึงมาดิใครยิงเพื่อนกูมึงออกมาดิ ใครห้าวใครมันห้าว
หน้าลงเมืองกับพี่
ใครมีหมวกไหมกูอยากห้าวมากเลยเนี่ย
ไม่มี
เดี๋ยวเจอหมูให้ตายนะขอหาหมวกก่อน
สัตว์ยิงลูกซองระยะไกลด้วยโหดชิบหาย
ไปหาที่สมวก
ปาวันโซแล้ว
จิสเอาหมวก
ไอ้ยมีอยู่บ้านนี้จำได้มี หายดีหายดี
เป๋าใหญ่
มีหมวกอยู่มั้ง
มาดูชอบ
ไม่ใช่บ้านกูวะ ไม่มีไม่ใช่บ้านกูนี่หว่าตรงนี้ ลองหลังปั๊บหลัง
ต้องช่วยเจอแล้วล่ะ
มึงเห็นกูไหมเห็นไหมเห็นไหมมันอยู่หลังตรงนู้น
เอาเลย
เจอกูอ้อมพิยดาแล้ว
ไหนนะปาวัดคนวิ่งข้ามถนนฝั่งซ้าย หลัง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 
หลัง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 
เห็นตะกี้เลยเห็นคนวิ่งข้ามถนนโซนนั้นอ่ะ ไอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หลังนี่หลังเออโซนนั้นแหละเออนั่นแหละ เออ
คนนี้หมวกไม่มีด้วย
ขวาพัดนั่นแหละ
ข้างหลังข้างหลัง
ทางเข้าในเมืองอ่ะเพื่อนทางเข้าในเมืองไม่ใช่ไม่ใช่ฝั่งนี้ฝั่งตรงข้ามนึงเออนั่นแหละเห็นคนวิ่งฝั่งนั้นแหละ
กูเข้าบ้านก่อนนะ
ระวังด้วยเดี๋ยวมันมีคนวิ่งเข้าไป แต่ไม่ใช่บ้านนี่หรอก
โอ้โหไม่ใช่บ้านนี้ประตูแม่งเปิดอาซา รอความตาย เออ หุ้ย
โอ้ยรถ
โพลิสคา
อื้อหือ โอ้ซองอัดเลยวะ
กูไม่ได้เจอใครเลยเจอมึงช่วยอยู่
ไม่เห็นแล้ว
เจอกูมาแล้ว
ยังไงยิงกันอยู่ลูกซองมีเปล่าเปล่าไปดิ
เจอบ้านเจอบ้านเพื่อน
มาดิออกมาดิ
ไอสัตว์ฟอสด้านหลัง ไอ้เหี้ยฟอสแม่งเสือกไปไล่แล้วแม่งถ้ามึงยืนตรงนั้นอยู่ให้กูนะกูได้ตัวนึงแล้ว
กูอ้อมไหมกูกำลังอ้อมเลย
มึงจะอ้อมทำไมเล่า
เก็บมาเพื่ออะไร
ไม่มีอะไรเลยเมื่อกี้
คนละคิวเก็บมาเพื่ออะไร
ไม่รู้พี่พาไปลงที่เงียบๆดีกว่าสงบสงบ
กูคิดว่ามึงจะกล้าบูกันจะบูกันไง
มันบูมันของไม่พอมันบูไม่ไหว เมื่อกี้ยิงคิงตายไปคนหนึ่ง
ดีดิ
พร้อมยัง
พร้อม
ได้ พร้อมแล้ว
พี่บอลพร้อมอยู่แล้วล่ะ
สวัสดีครับผม
เรานั้นมันคนและฉัน ทำฉันไรให้มองเห็นกัน
เงอ
ก็เธอนั้นอยู่คนละ
เฮ้ยเจอกูไม่เสียงเงื้อกูไม่มีกำลังใจเล่นเลยว่ะ
ไม่ได้ไม่ให้ไม่ได้ยินหรอก เสียงนี้เป็นเสียงในตำนาน อยากได้ยินต้องฟังจากคลิปสกิททีวีเท่านั้น
<laughs> ฟังจากมึงไม่ได้อะวะ
อะไรวะ
ไม่ได้มีเครดิตนะพี่หนึ่งครั้ง500 บาท
คุยถอก ถอกเถอะ
<laughs> คงหาเงินง่ายๆเลยใคร
30 วิจะได้บวกกันอีกแล้วยูฮู บวกเร็วจัง คนเลยฉัน
พี่
เอาอีกแล
คนเลยฉัน
้ว
พี่ยิงหัวเนี่ยมันต้องบรรจงยิงป่ะพี่
ไม่แหลกเหรอพี่ พี่บอลไม่แหลกเหรอพี่
ไม่นะ ไม่แหลกคืออะไรวะ
นี่กูยืนบนไฟ
พี่จะยิงได้ไหมเนี่ยพี่เล่นอย่างงี้กันเนี่ย
<laughs>
อย่าคิดว่าผมไม่รู้นะว่าทำอะไรอยู่
แหลกนิดนึง
อะไรวะ
โหดโชว์โหดเขาหน่อย
แหลกนิดนึง <coughs> เดี๋ยวโชว์ให้ดูโชว์ให้ดู
อ๋อสวัสดีครับมีคนดูคนนะ กูคนละเรื่องมาเนี่ย
ฮะ
เปล่า พูดเลยเนี่ย
มึงเพื่ออะไร
โคตรแหลก ไป
ไอ้
ยังไม่
ไปหลังคาแดง ไล่ตีหลังคาแดง
ค่าแดง
ไล่ตีนะที่มันมีหลังคาฟ้าคู่ๆอะ
ตัวไอใช่ปะ
ครับผม
ลงตัวไอไปเลยทั้งนั้นนะ มีคนใครวะ
เขาบอกทีมครบประเภท
ใช่แล้วก็คือไอเตอร์เอง
โอ้ยคาเลนกูบอกเลยชุกชุมปาร์ตี้
ชิบหาย
โคตร
สนุกสนาน
เอ้ยใครพากูหลงเนี่ยบอกกูขี้เอ้ย
เอา
เอ้ย
กูบอก
พี่
ลงมา
เลย
นั่นแหละไปป้า
ลงมาเลยลงมาเลย
โอ้แม่งมีรถตำรวจแล้วด้วย
ลง
ไอ้ขอโทษไอ้บ่ได้ตั้งใจ
เอ้ยมึงหาปืนเลยมึงหาปืนยิงมันสิมึงจะมาขอโทษกูทำไม
อีหลีบ่ได้ตั้งใจ
หาบอเจอแล้วมันมีปืนนะเว้ย
หาปืนหาปืน กูปาให้เจอ
จะได้พี่แฟนแล้วปุ๊บแซ่บมาเจ้า
โอ้ยมีแค่ปืนพกนะตาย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 นี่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 
เจอเราต้องออกไปข้างนอก
ผมมีAR ไหนไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
อยู่อีกฝั่งนึง
ไอ้เหี้ยอยู่เต็มเลยไม่ได้อยู่ไหนหรอก
โอ้โหไอ้เหี้ยเป็นมดเลย มันวิ่งกันเป็นแบบเป็นมดเลยเจอ
ไอ้สัสเลยมึงอยู่กันชุ่ม
เอ้า
ไอ้เจอปิดประตูใส่หน้ากูทำไม
เลย
เฮียกาย
ที่ ที่บ้านในศพกูมีAR
ไอ้พี่ช่วยด้วยจะตายแล้วกูนี่แหละจะตาย
เฮ้ยข้างหลังกูเจอ
โอ้โห
บอสลายสวยเลยเพื่อนใช้คุ้ม
นี่มึงมาเก็บ funny moment กันเหรอ
ไม่มีหมวก
เป็นคุยอะไรยิงเพื่อนกูมึงเจอกูสติน
มึงออก
บาสไอ้บาสมึงใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
หลังหลัง
เกาเจ้งเกาเจ้งเกาเจ้ง
<laughs>
โอ้ยบนไอ้ควายโง่โง่ มึงต้องด่ามัน มันยิงเพื่อนกู กูเสียแม่งมายิงกูมากเลย
ลองหมวกหลุดนะ
เออ อ่ะ กูดู อุ้ยนี่ไง
โคกยึดโคก
ตาย
ยัง
สวยงามตามท้องเรื่อง
มันอยู่ไหนอะบาสเก็บไปได้ไหม บาสไปเพื่อนอุ้ย
นั่นไง
แม่นแม่นเพื่อนแม่นแม่น
เออแบบมึงเอากูไปฟาดมันหน้ามันเลยก่อนเพื่อนมึงทำแบบเนี้ย
เออพี่อะไรทุกทีไอ้สัตว์
<coughs>
มันเพิ่งลงเลยนี่หว่าโอ้ยของ
ไอ้ฟอสไอ้นี้ฟอสมึงไปเก็บหมวก ไอ้บ้านหรือมึงมีเองวะเนี่ย
กูซื้อมา กูซื้อมา
โอ้โหซื้ออีกแล้วลูกซองนั่นไงลูกซอง
ไอ้คนชื่อฟอร์ดเก็บไปแล้วน่ะ
เมื่อกี้กูเก็บของไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ
ฟอส
อ่ะ
ฟอสรถ
ฟอสฟอส
อีกแล้วไอสัตว์มึงวอนใช่ไหมพวกมึงเนี่ย
มาแล้วนั่นยิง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 
เพื่อนกระสุนกูชิบหายเลยเฮียมึงยิงแม่งได้งอนเลยสัตว์
ยิง เปลืองตรงไหนวะเอ้ยมันยิงสวนฟอสมันยิงสวน
ยังไง รถกระบะรถกระบะเอ้ยนั่นนั่น
เก็บเอาไปสวนเอาไปสวนเอาไปสวน เร็วสวนช่วยเพื่อนหน่อยฟอส เร็วฟอสยิงมัน ลูกซองระยะไกลไอ้เหี้ยแค่เพื่อนกู
ลูกสอง
หมดกอหมดกอ
มึงถือกล้องเขาถือกล้องไอ้เหี้ยถือกล้อง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขียวเขียว
ซองระยะไกล
เขียวเขียว
กระโดดข้ามไปยิงมันกระโดดข้ามไปยิงมัน
ยิงนะยิงรถยิงรถ
กูคือจอห์นวิก
ยิงยิงยิงตามรถไปเลย
เกิดเขียว
มึงจะบุกเข้าเขียวทำไมเล่า
กูไม่สนในบ้านกูมาแล้วเพื่อน
ก็กูหาแม่งถือกล้องจะไปยิงเขาไอ้สัสเนี่ย
ไอ้กูขอดูคนตรงนี้มันถืออะไรวะ
แต่ใครยิงเพื่อนกู ยิงเพื่อนกูสัตว์เจอกูได้ไอ้เหี้ย
แม่งถือลูกซองยิงไกลก็ยังหาเลยไอ้เหี้ยแม่งถือกล้องจะยิงเขาอีกเนี่ยเหี้ย
ไอ้สัตว์เจอกูเจอกูบอกเลย
สวัสดีครับผม
จะเอากล้องไปตบหน้าเขาเหรอฟอสเหี้ย
ได้หมดถ้าสดชื่นนะบอกเลย
กูเห็นนะมึงกดอะไรเมื่อกี้
มันโลกมันโลก ไปแก่บาสเดี๋ยวไอ้เหี้ย
มันตายแล้วเมื่อกี้
ตายดิไอ้บาสยิง
ไม่เอารถน่ะ
ยังไม่ตายไหมเหรอ
เออว่ะ
ไม่มีใครยิงตายไหมเหรอ
มัน ไอ้บาสยิงไหมอ่ะพี่หรือว่ามันไม่ตาย
คิวยังไม่ขึ้นเลย คิวยังไม่ขึ้นเลย ถ้าตายคิวขึ้นแล้ว
อันแหละเออว่ะ ไอ้บาสยิงมันไม่ตาย
นี่ฟอสเก็บสองวะเลย
เก็บสองตอนไหนไว้สัตว์ยิงกันอีกแล้วมึง
ตอนที่ผมแชร์ให้แล้วเนี่ย
ต้องการปะทะเหรอ
เป็นอะไร
ใครเขาต้องการ
ทั้งตัวมึงสวยแต่กางเกงอะฟอส
เอ้ยกางเกงจีนโคตรเท่เลยเดี๋ยวไป เสื้อจีนมาใส่
เสื้อ
เสื้อไม่ได้ซื้อมาซื้อมาแต่กางเกง
มึงไม่ซื้อเสื้อมา
เดี๋ยวซื้อเซ็ตจีนอ่ะเดี๋ยวค่อยไปซื้อมีคนขายแล้ว20 บาท
ซื้อเลย
กูไปซื้อแน่ไม่กลัว บาสไปเหมือนจริงใช่ไหมเพื่อน
อือหือ
บาสมาคุยกับกูที
มันไม่เงียบอ่ะ
เออลืม
เออบาส
ลืมเปิดไมค์
เดี๋ยวบอกนะมึงพูดคนเดียวมาตั้งนานนะบ้า
เออเนี่ยงงนะ
กูว่าแล้ว
ไอเคป่ะ
โอเค
ไหนโอ้เจ้า
เล่นไม่เป็น
อุ้ย
สามปืนไปเลยสามปืนไปเลย
กูรู้ละกูทิ้ง
ไงพอได้ไงเพื่อนเราไปตายเลยป่ะเป็นไง
เอ้ยเราไม่ตายเลยเพื่อนทุกคนฝากความหวังไว้ที่เรา
กูยังหวังได้เลยเนี่ย
ฟันนี่โมเมนต์
เสียงมันน่าบวกอ่ะมาป่ะ
นี่เราตีแรงคุณภาพเลยเนี่ย
โอ้มึงดูดิคิงคิวอยู่ตรงตะกี้คิงแม่ง
ได้
กู
ใช่ปะเนี่ยเจอนี่แรงคุณภาพปะเนี่ย
เห็นเราป่ะ
นี่มันตีแรงคุณภาพปะเนี่ย
ไอเทมประดับชื่อเว้ย
ไม่เห็นเลยเอา
แต่กว่าจะได้นั้นมาก็ต้องโหดเหมือนกันนะเพื่อน
พอเห็นไหมเห็นไหมพัด
ไหนวะ
ทีมมันพาชนะ
เอ้ยรถเห็นแล้วเห็นแล้ว
คนมีคนด้วยมีคนด้วย
นั่นนะขวาหลังรั้วอยู่ในบ้านครับเอ้ยมันไม่เห็นเราอ่ะ
มันไม่เห็นนะเราจัดการด้วยความเร็วสูง
นะ
มันนั่งรอรถ
มันยิงไล่
อ๋อสองคน
มันไม่เห็นนั่นน่ะ
มันนั่งรอรถนั่งรอรถคนนึงยิงกระจกรถเลย ยิงรถเลยยิงรถเลยมันนั่งรอรถอยู่ยิงกระจกรถอะนั่งรอโอ้นั่ง
มันยิงไม้แตกไม้แตกเพื่อนไม้แตก
ระวังมีคนต้องท่อนไม้
ยิงรถไปให้ระเบิดฟอสอามัน
บ้านอยู่ไหนอะ
หลังมาดู
มันอ้อมขวาอ้อมขวาฟ้ามันอ้อมขวามึงอะ
ขวา
โอ้แต่
โอ้โห
โอ้ยพี่แล้วมันคิงไปคิงไอ้คนนั้นอะ
แม่งเก่งสัสเลย
เก่งโคตร
ขนาดกูโดดแบบดิจิตอล
User left your channel.
ไม่ต้องโดดมาเลยนั่นน่ะสู้ไปเลย
User joined your channel.
เถื่อนจริงวันนี้ ไม่ซูมเข้าใกล้ด้วย
มันก็เก่งไปนะ
พี่บอลพี่
ครับ
เมาเร็วเหมือนเดิมละ
G Z C H ใน T S เนี่ยนี่คือใครพี่
G Z T S เดี๋ยวนะกูขอดูชื่อแป๊บ
G Z C H อ่ะ
พร้อม
กูถามก่อน
Microphone activated.
โลครับ
พร้อมนะครับผม
มาหาหาเอิร์ธใช่ไหมครับ
Let's do it
ไม่ครับมารอเพื่อนครับ
อ๋อเล่นอาร์คใช่ไหมครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับ
User was moved out of your channel. Microphone muted.
จนกับตัวเธอ
นี่กูต้องมานั่งทำหน้าที่ดูแล TS ใช่ไหมสัตว์ ไม่ใช่หน้าที่กูองค์การอะไรของกูเลยเนี่ย
User entered your channel.
อ้าวมาอีกแล้วใครวะ
ใจไม่รู้ทำไม
โอ้โหมาอีกแล้วผมดึงเพื่อนตอนนี้ TS กูแม่งสาธารณะแล้วเนี่ยดึงเพื่อนมาเยอะเกินไปแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
User joined your channel.
ฮัลโหลครับฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับฮัลโหล
ดึงคนชื่อเนี่ยลงไปห้องอาร์คหนะครับ
พี่
ครับได้ครับ
เนี่ย
ได้ครับขอบคุณครับพี่ได้ครับพี่
User was moved out of your channel.
จัดไปครับ
User left your channel.
อันนี้เป็น TS พี่ใช่ไหมเนี่ย
TS กูเสียตังค์เนี่ยไอ้เหี้ยทำไมคนอื่นเข้ามาเยอะจังวะไอ้ หมายความว่าไงวะไอ้เหี้ยแต่ก่อนนี่มันต้อง
มันมีเซิร์ฟอาร์คแหละ เด็กมันเอามาแหละ
โอ้โหไอ้เหี้ยทั้ง ARK ทั้ง GTA
เอามาแหละผมว่า
ของกูมีทุกเกมอะใครมีเกมอะไรมาให้เข้า TS กูได้ไงไอ้เหี้ยมีใครใครเขาแนะนำว่าไอ้เหี้ย
กูยัง
จัดเล่น WarZ ก็มานะโซนฟงโซนโฟมาหมดเยอะเลย
เราไปอยู่โซนอื่นเนี่ยไหมเนี่ยพี่
เรานี่เป็นโซนทักทายเลยเหี้ย welcome ไปสัตว์ เราไปทักทายเขาเนี่ย เราเป็นโซนทักทายเขาไอ้เหี้ย
อะไรจูจูจูสตา
โดดร่มยังอ่ะ
ยังเลย
ยังเลยเฮ้ยกูโอ้ยไม่ทัน
เสียตังค์เช่าแต่ตอนนี้เป็นสาธารณะไปแล้วเฮีย TS กู
30 วินะครับ
เช่าเดือนละ50กูไม่
กูยังไม่ได้ใช้เป้าจุดเลยกูตายก่อน
เป้ากูยังไม่ใช่เหมือนกันกูปรับเป็นเป้าเล็กกว่าเดิมเนี่ย
กูเป็นคนจิตใจดีไงสัตว์ใครเข้ามาได้กี่คนก็ไม่รู้เลย TS กูเนี่ยเป็นร้อยแล้วไอ้เหี้ย
เข้ามาโคตรเยอะ
เออไอคนที่กูอยากให้เข้ามาก็มีนะเว้ยแต่คนที่กูไม่อยากให้เข้ามามันมาจากไหนวะไอ้เหี้ย
น่าจะเป็นคนที่อยู่ในนี้แล้วเอาไปแจกแหละ
นี่แหละเป็นเพื่อนไง
ไปแจกเหมือนมาเล่นกัน
แต่ก็ดีนะเว้ยมันมีอย่างหนึ่งคือมันดีคือว่ามันขออนุญาตก่อนไอ้เหี้ยถ้ากูไม่ให้มันก็คือไม่เข้ามาเลย
เอา TS ไป
สงสัยว่ามีคนบอกว่ากูใจดีบ้างไอ้เหี้ยลงนี่เลย ลงเมืองสามทางเราไปลงเส้นทางขวางงไงดิเมืองสามทาง
ตามพี่กูไปอะกดแอนิเมตตามพี่
เนี่ยเมืองสามทางเห็นไหมมีสามทางเห็นไหมสามสะพานใหญ่อะนะ
พี่อ๋อพี่อยู่ในเมืองนู่นไกลๆแล้ว
รู้แล้ว
โอ้พี่รถอยู่ไกล
ครับ
เชื่อพี่
หายแล้วกูลงคนเดียวอีกแล้ว
ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดเลย
กูนึกว่าไอ้กายจะลงตามกูลงตามมึงเนี่ยกาย
ใครลงตามกูมาวะ
เอ้ยฟอนมีรถมาเลยตามกูมาเลยเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
รู้แล้ว
User joined your channel.
ไอ้แกใครจอยวะคือใครวะ
ไปไหนคุณยา
ฟอนอยู่ไหนอ่ะ
แป๊บนึงเดี๋ยว
กูว่าต้องมีการถามกูอีกว่าพี่ ดึงผมไปห้องอาร์คหน่อย
ลากคนนี้ให้หน่อย มีแน่นอน พี่ดึงผมไปนู่นหน่อย พี่ดึงผมมานี่หน่อย
เหี้ย โคตรเลวเลย
ระดับนี้ไม่มีก็บ้าแล้ว
กูไม่สามารถจะเพิ่มหัวให้ทุกคนไงเฮียกูไว้เพิ่มหัวเฉพาะ VIP กูเท่านั้น ทีมงานกูเท่านั้นเนี่ย
ฟอสโอเคไหม
แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเลยเนี่ย
แต่ว่าขับมารับหน่อยก็ดีเสียวนะ
เฉพาะทีมงานที่กูให้เท่านั้นเฉพาะคนรู้จักกูเฮีย
มีคนลงเยอะไหม
ไม่ค่อยมีนะตรงนี้
อย่างพี่เอิร์ธอะไรเงี้ยกูเอาเข้ามาปุ๊บกูเพิ่มหัวให้เลยไงอันนี้คือรู้จักกันนานแล้วไง
ใช่ใช่
กูเคยแบบว่ามีเหตุการณ์ด้วยกูเคยแจกเคสเขาไปมั่วเงี้ยแล้วแบบแม่งตัดแม่งปลดหัวแล้วแม่งเอาเทสกูไปเลย
อุ้ยเจอเกาะด้วยแหละ
พี่ได้เป๋าใหญ่สุดยัง
ได้แล้วได้แล้ว
อุ้ยรถโอ้ยตกใจ
รถกูนี่แหละ
หัวร้อน
เพิ่งดาวมาใหม่โคตรแพงเลย
ถ้าเทสกูโดนปล้นอีกกูโคตรหัวร้อนนะกูบอกให้
อุ้ยระเบิด
จะเป็นที่อะไรที่หัวร้อนมาก
อุ้ยเป่าใหญ่ไกด์เป่าใหญ่
มีปืนอะไรให้กูไหม
ไม่มี
เฮ้ยใครมากับพี่วะเจอเหรอ
ผม
อ้าวไอ้เฮียแล้วมึงมากับกูสองคนเลยนะชิบหายเฮ้ยเราไหวไหมเนี่ยเจอ
ฟอสแบบว่านะ
ถ้ามึงคิดว่าไหวกูก็ไหวนะ
พี่กระสุนลูกซองผมจะเยอะแล้วนะเนี่ย
เออก็ค้าเป็นธนูระเบิดสิ
ได้งั้นเก็บไม่แบ่งเลยนะ
เออเก็บเลยไม่แบ่งไม่เอาแล้ว30 นัดพอแล้ว
ลูกซองไกด์ลูกซอง
ไหนไหน
ขอแค่ AR เดียวพอ
มันเข้าทางไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวนี้ขอ AR สัก200 นัดแล้วก็ขอเทป
ผมยังหาเทปไม่เจอสักอันเลยพี่
ไปหาเพื่อนไปไกด์
รองเท้าเหรอรองเท้าเพิ่งใส่เจอใส่รองเท้าผ้าใบเดียว
มีแต่ใบบอกนะเชิญ
พี่ตรงนี้มีอา
โอ้ขอบคุณมากน้อง
ไป
เดี๋ยวไปมารับหน่อยพอเจมส์
เออ
ไปรับบ้านโอ้ยเราอยู่อ๋อไม่ไกลมาก ดีแล้วที่ดอกไม่ไกล
หมดแล้วเหรอพี่ปะ ไปหาเพื่อนดีกว่า
แวะบ้านไหมเนี่ย
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา
เอ้ย
แวะหน่อยแวะหน่อยแวะหน่อย
เฮ้ยแม่งบักว่ะโทษที
กระสุนกูมี90 นัดเลยเหรอวะเนี่ย
ไม่ค่อยมีอะไรเลยว่ะไกด์
จะมาได้บอกด้วยนะ
เจอเหรอ
สองคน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 
อยู่ไหนวะ
หนีหนีหนีก่อนหนีก่อน
มันไป
ไม่กูยิงมันโดนเจ็บอันนึงแล้ว
เราหนีเถอะ
เรารีบไปหาเพื่อน
เดี๋ยวช่วยนะตามไปช่วยนะ
โอ้โหโดนเพื่อนนะ
ทิ้งเพื่อนได้ไงอ่ะ
มันอยู่ข้างนอกไกลมันมีเยอะมันมีเยอะ
เต็นท์นั้นอันตรายเจอ
ฟอสฟอสมาฟอสฟอสฟอสมาฟอสฟอส
พี่ดูแค่หมวกผมก็อันตรายแล้วพี่
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นได้ไหม
ไกลเอ้ยดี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 
เฮ้ยเพื่อนมึงตาย
โอ้โหตายกูโดนยิงตายกูโดนยิงตาย
เจมตายว่ะชิบหายของแท้ด้วย
เฮ้ยมีคนฟาร์ม
โอ้ตายนี่ไงบอกแล้วให้หนีให้หนีไงไงล้านไงกายโห
อยากเตือนไว้
บอกแล้วให้หนี
ไว้ก่อน
ไม่เชื่อฟังเพื่อน
พี่ตรงนี้มีอา
จะเอาอย่างเดียวเลยโห
กูว่าอยู่ทำไมเสียงตีมันเยอะๆกูเลยขึ้นไปบนบ้าน
บอกแล้วเพื่อนบอกแล้วว่าหนีเถอะหนีเถอะ
ไอ้ฟอสใจมันต้องมีบ้างนะเว้ย
กูตายอยู่แล้วเนี่ย
กูก็ได้
มันอยู่บนบ้านเต็มเลยว่ะ
เออแม่งเต็มเลย
กูไปหา
อะไรเพื่อนกำลังเฝ้าบ้านอยู่
ระวังนัวเนีย
กูกำลังรีบไป
เฮ้ยหมวกน้องใหญ่มึงมีไอ้เจ้อ
อะไรพี่
น็อกใหญ่มึงอ่ะ
ผมอยากใช้หมวกกันน็อกนี่ไงมันหมวกกันน็อกเหมือนกันอ่ะ
มันอันนี้มันมีสิทธิ์แตกเลยนะวะ
มันเพราะมันเป็นความทนทานอะไรพวกอย่างเหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะ ผมเลยอยากใช้อันเนี้ยผมมีสกรีน
มันน่าเกลียดอะ กูจะเป็นนายพรานได้ไหมอันธนูนี่กูจะยิงได้ยิงมึง
เนี่ยนายพรานผม มันต้องใส่หัวกวางเพื่อเข้าสู่ธรรมชาติ
โอเคกูเข้าใจ
จะได้กลมกลืน
กะฆ่าผมเลยวะเนี่ย
ไว้กล่าวว่าไงเผื่อว่าคนวิ่งผ่านมายิงเราไง
ถอยพี่ถอยไหมผม AR จะหมดแล้วเนี่ย มีสำรองผม
เห็นปะมีคนยิงเราเห็นปะ
พี่เขาโดนไล่ล่าเหมือนกันนะ
กูไม่โดน มึงก็โดน
พี่มี AR ให้ผมไหม
มีนิดนึงครับ
มีเท่าไหร่ครับ
มีแต่ลูกซอง108 นัดอะ
ไม่มีปืนเลยเหรอ
ขอกระสุนหน่อยดิผมเหลือเลยขอ10 20กว่าดิ
อ๋อ หลบนี่หลบนี่หลบนี่
ผม
ฮัลโหล
มา50เอา
มีเทปป่ะเพื่อนมีเทปป่ะมีเทป
ได้หมดครับผมขอบคุณครับ
มีเทปป่ะเพื่อน
ไม่มีเพื่อนเอาเฮ้ยไม่มีอันมึงมา
ไอ้ สุดยอด
ใจตีนใจตีน นะ
ไม่มีเทปอันปะพี่ก็อยากได้
ของโหดกู
มาเล่นเมาส์เราเร็วแล้วผมไม่ไหว
มีเทปอันหนึ่งปะ
มีอะไรไหม
เทป
มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
เอาอะไร
ขอเทปอันเดียว
มีอันเดียวนะผมมีละมียาใหญ่อะยังเหลือยาใหญ่อย่างเดียว
ไม่เป็นไรพี่ต้องการแค่เกาะอย่างเดียว
เอาเกาะผมกับพี่มาเอาเกาะผมมา
ไม่เอาไม่เป็นไรไปเถอะไป
เดี๋ยวผมให้กันเลยพี่มาเอาเกาะผมกันดิ
วิ่งมาเถอะวิ่งก่อนเดี๋ยวค่อยไปค่อยเอา
จะให้เกาะใหญ่เนี่ย
ไอเจอไปเอ็นเจอ
เป็นนะ
ลองนะระวังนะ
วิ่งผ่านมันพอดีอ่ะมันอยู่ข้างหน้า
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
อยู่ในบ้านอ่ะ
กูเห็นแล้วเจอเพิ่ง
เปลี่ยนหมวกก่อนเดี๋ยวเขามันเปิด
เดี๋ยวพี่ผมไปแล้วพี่
เยอะได้เกมมันนะ
รอหนึ่งรอหนึ่งพี่ระวังระวังเข้าระวังเข้า
ระวังหลัง
ระวังเข้าพี่หลังพี่หลัง ระวังครับพี่
เยอะ
ทำไมนัดสองนัดแรกนี่ว่ายิงทีละนัด ตึกตึกนะ
เรียบร้อย
แม่งหลังๆนี่แม่งยิงกาใส่เลย
สวัสดีครับผม
มีกี่คนอ่ะ
คนดู
วันนี้มันน้อยจังวะ
4 คน
ล้างเพื่อนล้าง
โอ้โห
ควรจะล้าง
บูกันยาวๆไป
แหลกชิบหายเลย
เราไม่ได้ไปบู๊เลยเกม
นี่เราบูแล้ว
บูบ้าบูบออะไร
ไฟแม่งโคตรแรงเลยพี่
โดนเผาโดนตัวเอง
เฮ้ยกูชอบเสื้อคนตาย
ไม่พูดเลยบอกเกม
โอ้โหดูยศดิ
รองเท้าด้วยมันก็ดีนี่
จะน้ำเอง เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่าไดมอนด์นี่หว่า แค่ไดมอนด์ไม่รู้กัน
กูจริงจังดีกว่า